เกมของนักพัฒนาชาวไทย เป็นเกมที่ผมเอาใจช่วย ประเทศไทยควรจะมีเกมดีๆไว้ประดับวงการ และคนไทยเนี่ยมีความสามารถมากพอที่จะทำ วันนี้เลยพามาส่องเกมของคนไทยใน Steam ทั้งที่ออกแล้วและกำลังจะออกในอนาคต อาจจะไม่ได้เลือกเกมดังที่หลายๆ คนคุ้นชื่อกันมา แต่ลองมาดูครับกับ 5 เกมจากนักพัฒนาไทยใน Steam มาดูกันว่ามีเกมอะไรบ้าง แล้วยังไงก่อนจะเริ่มฝากช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์คุยกันก็ได้ ถ้าดูจบแล้วชอบฝากกดติดตามด้วย เกมแรกเลยคือ Bangkok Story A Stray Dog ประเทศของเรายังมีคนมากมายที่ไร้บ้านและขาดโอกาส และนี่เป็นหนึ่งในเกมที่ถ่ายทอดเรื่องราวของคนไร้บ้านกับหมาจรหนึ่งตัว ในเมืองกรุงที่พวกเขาได้ผ่านประสบการณ์อะไรมากมาย จนหลุดพ้นจากสถานะนั้น แต่อะไรล่ะ ที่หล่อหลอมให้เขาขึ้นเป็นแบบนั้น นี่คือเกมที่ผู้พัฒนาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง เพราะงั้นนอกจากชีวิตคนคนหนึ่งแล้ว เราจะได้เห็นมุมมองของสังคม ผ่านสายตาของผู้เล่าเรื่องด้วย ซึ่งเขาขึ้น Trigger Warning เอาไว้ว่า จะมีการเล่าถึงความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ ใครอ่อนไหวตอนเล่นอาจจะต้องระวังตัวเองนิดหนึ่ง เกมนี้เนี่ยเป็นเกม RPG ในเกมเราจะได้รับบทเป็นบุญ ชายไร้บ้านคนนั้น และดำเนินเรื่องจากการเล่าจากปากของเขา ผ่านการสัมภาษณ์ของบล็อกเกอร์จากต่างประเทศ ในเกมเราจะได้เห็นฉากที่มันมีความเป็นประเทศไทยแบบสุดๆ ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด กับการดำเนินเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะเนิบ และค่อยๆทำให้เรารู้สึกผูกพันกับเรื่องราวและตัวละครไปทีละนิด เกมจะเน้นการเล่าเรื่อง และมี quest มี puzzle ให้ทำนิดๆหน่อยๆ ไม่ยากจนเกินไป ต้องบอกว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยเขาเคยส่ง demo มาให้ผมเล่นด้วยเป็นปีแล้ว แต่ได้ยินว่าเกมกำลังจะออกในปี 2024 เท่าที่เห็นการดำเนินเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ เกมนี้ทำให้ผมนึกถึงเกม To the Moon ซึ่งเป็นเกมสไตล์คล้ายๆกันที่ดีมากๆทำให้คิดว่าถ้าเกิดเรามีเกมคนไทยที่ไปถึงจุดนั้นได้ เกมที่เน้นการเล่าเรื่องและบรรยากาศแบบไทยๆ คงจะ touch ใจคนไทยอยู่ไม่น้อย ตอนนี้เนี่ยเกมยังไม่ออกครับ แต่ว่ามี demo ให้เล่นฟรีใน Steam ใครสนใจก็ลองไปเล่นดู แต่ถ้าชอบก็คงรอตัวเต็มอีกไม่นานครับ Dala and the Cursed Forest เกมนี้เนี่ยเป็น roguelite deck building ที่มีภาพน่ารัก ตัวละครน่ารัก และไอเทมหรือตัวละคร รวมถึงศัตรูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจ มาจากเทพนิยาย หรือวรรณคดีต่างๆของไทย เราจะได้รับบทเป็นสาวน้อยดาหลา ออกผจญภัยในป่าหิมพานต์มั้ง ตัวเกมเนี่ยเป็น demo โดยเราจะต้องพาดาหลาตะลุยผ่านด่านต่างๆ โดยจุดเด่นที่เกมเขาอยากโชว์ดูเหมือนจะเป็น roguelite deck building ที่ทำออกมาได้น่าสนใจ เกมจะเป็น turn-based นะครับ ที่เราต้องใช้การ์ดต่อสู้กับศัตรูสลับกันตี โดยตอนเล่นอารมณ์ของการเล่นจะคล้ายๆ Slay the Spire แต่ไม่ใช่แค่เลือกการ์ดลงผลัดกันตี หรือพัฒนาการ์ดตามการ run การเล่นแต่ละรอบ แต่เกมนี้เนี่ยมีระบบที่เรียกว่าการ์ดฟิวชั่นคือเราจะเอาการ์ดที่เรามีจากการ์ดเริ่มต้น หรือว่าการ์ดที่เราเก็บมาได้ตามทาง มาผสมกันทำให้มันเก่งขึ้น แล้วใช้ในรอบการเล่นของเรา แล้วมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ คือ ไม่ต้องกลัวว่าจะผสมไม่ถูก เพราะว่าเกมเขามี combo ให้ดู อธิบายค่อนข้างดีครับว่าอะไรผสมอะไรใช้ได้แล้วเป็นยังไง แล้วพอจบ turn การ์ดทั้งหมดก็จะถูกทิ้งลงกองทิ้ง ใช้หมดรีกองใหม่ตามสไตล์เกมแนวนี้ นอกจากนี้เนี่ย มันจะมี item ที่ใช้ช่วยระหว่างการต่อสู้ รวมถึงเวทมนต์หรือ relic อะไรต่างๆทำให้เกมมีเทคนิคการเล่นหลากหลาย โดยในหน้า Steam ผู้พัฒนาเขาเขียนไว้ว่า ตอนเกมออกจะมีการ์ดมากกว่า 400 ชนิด ให้ได้เอามาผสมให้ได้ทำ combo มี item มากกว่า 80 และมีรูปแบบการต่อสู้ที่มากกว่า 80 เลยทีเดียว ต่อมาเป็นเกม LightSup เกมแนว action roguelite สุดน่ารัก action co-op ที่เล่นสูงสุดด้วยกันได้ถึง 4 คน เกมมาในสไตล์ภาพ 2D เรื่องราวของดินแดนอันแสนสงบสุข อยู่ภายใต้การปกครองของแท่นศักดิ์สิทธิ์แท่นทอง แต่วันหนึ่งเนี่ย ก็มีความมืดมาเยือน dungeon ปรากฏขึ้น monster บุกรุกทำให้เหล่าผู้กล้าและมนุษย์ จึงรวมตัวกันเพื่อต่อสู้เอาชีวิตรอด และปกป้องโลกใบนี้ไว้ ใช้แท่นบูชาแห่งแสงชำระล้างความมืดให้หายไป ตัวเกมเป็นเกม action ตะลุยด่าน ที่มีตัวละครและความสามารถแตกต่างกันไป มีอาวุธให้ใช้หลากหลาย โดยเราต้องทำตามเงื่อนไข เก็บดาวให้ครบ ผ่านด่านและปลดล็อกพลังต่างๆ รวมถึงค้นหา item ซึ่งมันก็จะเป็นสไตล์ roguelite ครับ คือสุ่ม monster เปิดมาเจอเสาบูชา เป็นเกม action ที่ลองเล่นแล้วรู้สึกว่าสนุกลื่นไหล แล้วก็น่าสนใจมากๆ ใครสนใจก็ลองไปเล่น demo กันได้ครับ co-op กันได้ด้วยใน demo เกมต่อมาเป็น Visual Novel ครับ ชื่อเกมว่า Tale of REN Searching for HEART Droplet เกมนี้เนี่ยเป็น Visual Novel ที่มี gameplay เป็นสไตล์ Visual Novel เลย เลือกตอบเจอเหตุการณ์ต่างๆ พัฒนาความสัมพันธ์ เกมแนวนี้เนี่ยจะเน้นเล่าเรื่อง ให้เราได้พบกับ route ในตอนจบที่แตกต่างกันไป ตัวเกมเนี่ยเล่าเรื่องของเด็กสาวที่ชื่อว่ามิซูเรน นานามิ อายุ 16 ปี คนจากโลกเรนที่เดินทางมายังโลกมนุษย์ พร้อมกับแว่นตาพูดได้ ที่ทำหน้าที่แทนระบบแนะนำที่เราได้รับมาในภายหลัง เธอมาโรงเรียนที่ชื่อว่าโรสเนีย เพื่อเก็บเกี่ยวน้ำแห่งจิตใจ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกของผู้คน ความรู้สึกผูกพันยาวนานมากเท่าไหร่ พลังที่ได้ก็จะมากตามไปด้วย หน้าที่ของเธอคือต้องนำน้ำนี้กลับไป เพื่อช่วยเหลือโลกของเธอ หากทำไม่ได้ก็จะโดนลงโทษอย่างรุนแรงสาหัส และนานามิ มีเวลาถึงแค่อายุ 17 ปีเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงหวังจะได้สานต่อความสัมพันธ์ กับผู้คนที่ได้เจอ แต่ก็ต้องพบว่ามันมีความลับดำมืดซ่อนอยู่ เกมมีให้เล่นใน Steam ครับ และเกมที่ได้จับยังเป็น demo เป็นแค่การปูเรื่องราวเริ่มต้น และพบกับตัวละครต่างๆทำให้พอที่จะมองเห็นภาพกว้างๆของตัวเกมได้ โดยเขาบอกว่าเกมมี art มากกว่า 200 รูปเลยทีเดียว แล้วก็มีเรื่องราวน่าสนใจให้ติดตาม ติดอยู่นิดเดียวเองครับ ตอนผมเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่ายังมีคำผิด และมีการใช้คะค่ะ ผิดในบางจุด หวังว่าตัวเกมเต็มจะมีการปรับปรุงนะครับ เกมต่อมาคือ Zlime: Return of Demon Lord เกมนี้เนี่ย เล่าเรื่องราวของอดีตจอมมารที่โดนยึดอำนาจและยึดพลังไป เลยกลายมาเป็น slime หน้าตาน่ารักโดยตัวเกมจะเป็น action roguelite สไตล์ platformer และมีภาพมาในแนว pixel art สุดน่ารัก โดยเกมนี้เนี่ยเป็น action platformer ที่เราจะได้บังคับตัวละคร ลุยไปข้างหน้า กด skill หรือ action ต่างๆ แต่สิ่งที่พิเศษของเกมนี้คือการกิน monster เข้าไปครับ ตัวละครของเราจะกิน monster และเอาพลังของมันมาใช้ได้ โดยศัตรูแต่ละตัวที่เรากินเข้าไป จะมีความสามารถที่แตกต่างกัน อย่างถ้าเกิดเรากินศัตรูที่เป็นนกเข้าไป เราจะสามารถแปลงร่างเป็นนก และใช้ความสามารถในการบินของมันได้ แล้วด้วยที่เกมมันเป็นเกม roguelite ทำให้มีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของ gameplay ที่มีการสุ่มด่านหรือ NPC หรือความลับต่าง ๆ ก็จะเป็นการสุ่ม buff ที่เก็บได้ก็สุ่ม แล้ว monster ในเกม มีให้เรากลืนกินให้เราต่อสู้ถึง 50 ชนิด แล้วแต่ละชนิดก็จะมี gameplay หรือ playstyle ในการเล่นที่ต่างกันพอมันมารวมกับความเป็น roguelite มันทำให้เรารู้สึกหลากหลายในการเล่นครับ ตอนนี้เกมเป็น Early Access แต่มี content อะไรให้เล่นเยอะ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูได้ครับ ราคา 155 บาท แล้วก็นี่เป็นเกมสุดท้ายของวันนี้ครับ นี่แหละครับ คือเกมไทยใน Steam ที่ผมลองยกมาให้ดู มีเกมทั้งเป็นเกมเนื้อเรื่อง roguelite ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น demo หรืออยู่ในระหว่างการพัฒนา แต่ทุกเกมพอทำให้เรามองภาพรวมของวงการเกมของไทยได้ครับ ว่าจะเติบโตไปในทิศทางไหน บอกเลยว่ามีหลายเกมที่น่าติดตาม และไม่ใช่แค่เกมพวกนี้นะครับ มีเกมไทยอีกเยอะที่กำลังจะออกหรือออกไปแล้ว ใครสนใจอยากรู้ว่ามีเกมอะไรบ้าง คนไทยทำเกมแบบไหนบ้าง ลองเข้าไปดูใน Steam ได้ครับ ถึงส่วนใหญ่จะเป็นเกมฟอร์มเล็กแต่ในอนาคต หวังว่าจะมีการสนับสนุนเกมไทยให้มากกว่านี้ และถ้าเกิดมีผู้พัฒนาเข้ามาดูนะครับ ขอให้ทำเกมให้ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง แล้วก็ขอให้มีเกมสนุกๆออกมาครับสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบแชร์ด้วยก็ได้สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ